มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หยองลูกหยีจับมือป๋าเทพ บอกว่าบิ๊กตู่น่าสงสาร จากกรณีหยองลูกหยีเดินทางไปทำงานที่จังหวัดราชบุรี และได้แวะเยี่ยมป๋าเทพโพธิ์งามนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการไลฟ์ผ่านทางเพจ Facebook ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ช่วงหนึ่งในไลฟ์นะคะ หยองลูกหยีก็ได้พูดถึงการทำงานของรัฐบาล และแสดงจุดยืนนะคะว่า รัฐบาลนี้ก็ไม่ได้ทำงานถูกใจผมทุกอย่าง แต่เราก็ต้องให้กำลังใจ บ้านเราวิกฤตซ้อนวิกฤตนายกเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เจอทั้งศึกนอกศึกใน ในพรรคก็ยังซื้อโหวตกัน ใจเย็นๆอีก ปีกว่าๆ จริงๆมันก็ได้เลือกตั้งอยู่แล้วนะ เตรียมหาคนดีเข้ามา มันจะหายนะหรือเปล่า และกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ส่งข้อความเข้ามาให้กำลังใจ บอกขอบคุณ บอกกล้ามาก มันเพราะว่าความกล้าของผมนี่แหละทำให้งานน้อย แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าผมทำแล้วเพื่อให้สถาบันยั่งยืน และมั่นคง เพื่อให้อยู่คู่คนไทยไปตลอด ผมยอม และช่วงหนึ่งนะคะ หยองลูกหยีได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับม็อบว่า ผมมองว่าม็อบจ้างมาสู้กับตำรวจ มาทำกับตำรวจ ผมมั่นใจที่ทำคาร์ม็อบเพราะว่ามันไม่มีคนทำ เพื่อให้ดูปะปนทำให้เดือดร้อน ตอนนี้ไม่มีใครทนได้หรอกนะ ปลุกไม่ขึ้น จุดไม่ติดม็อบชุดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ